ครับ
ไทยเข้มแข็ง ซึ่งโดยภาพรวมแล้วจริงๆแล้วแผนปฏิบัติการที่ว่านี้คือมีอะไรบ้าง นอกจากการท่องเที่ยวแล้วจริงๆก็มีเรื่องอื่นด้วยใช่ไหมครับท่าน
พอมีไทยเข้มแข็งนั่นก็คงครอบคลุมเยอะนะครับที่พูดกันตั้งแต่
ครับ
ถนนหนทางแหล่งน้ำโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรแต่ว่าการฟื้นฟูและการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ถือเป็นส่วนสำคัญของแผนนี้ด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าทำรายได้ให้กับเรามามาก
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงนี้ลำบาก
อืม
อย่างมากๆนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือ
ครับ
เศรษฐกิจโลก
มีปัญหาทั้งระบบ
มีปัญหาทั้งระบบนะครับเศรษฐกิจโลกนี่เขาก็
ครับ
ไม่ต้องไปดูตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเอาตัวเลขง่ายที่สุดก็คือว่าเขาไปประเมินว่าคนเดินทางน้อยลงเท่าไหร่
ฮะ ฮะ ครับ
ก็ประมาณ 20%
น้อยลงจากเดิม
จากเทียบกับปีที่แล้ว
ฮะที่น้อยอยู่แล้วด้วยนะ
นะเวลาเดียวกันเนี่ยนะจากปีที่แล้วนะน้อยลงไป
ฮะ ครับ
20%
ครับ
เพราะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าการเดินทาง จากคนของเราเดินทางไปต่างประเทศคนต่างประเทศเดินทางไปประเทศอื่นๆเนี่ย
ครับ
ลดลงประมาณ 20% เมื่อลดลงประมาณ 20% เนี่ย เราก็คาดการณ์ได้เลยว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของแต่ละประเทศก็จะหดตัวประมาณนี้
อืม
แล้วก็ตัวเลขเราก็ใกล้เคียงนะครับ
ครับ
ตัวเลขเราก็ประมาณตอนนี้ประมาณ 15-17% นะครับในเดือนล่าสุดที่เรามีตัวเลขก็
ครับ
หนักหนาสาหัสพอสมควร
ครับ
นะฮะแล้วก็อุตสาหกรรมนี้ จริงๆมันไม่ค่อยเหมาะกับคำว่าอุตสาหกรรมเท่าไหร่นะแต่ว่าธุรกิจท่องเที่ยวก็แล้วกัน
ธุรกิจท่องเที่ยว
ธุรกิจท่องเที่ยวนี้เนี่ย ก็เป็นธุรกิจซึ่งจ้างคนเยอะแล้วก็มีธุรกิจที่มันต่อเนื่องไปหมดถูกไหมครับ
ครับ อืม
ตั้งแต่โรงแรมที่พักขายของที่ระลึกหรือว่าการค้าโดยปัจจุบันร้านอาหารเยอะแยะไปหมด
ร้านอาหาร โอ้ ครับ
แล้วก็จ้างงานคนเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเร่งที่จะแก้ไข
ครับ ครับ
นะฮะซึ่ง โชคไม่ดีว่า ช่วง หลายเดือนที่ผ่านมาก็มีเรื่อง
ครับ
เหตุการณ์ทางการเมืองบ้าง
ครับ
ไข้หวัดใหญ่บ้างอะไรบ้างนะฮะตรงนี้ก็เป็นปัญหา
อืม
นั้นมาตรการที่เราทำในระยะสั้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือ1เร่งเรื่องของ
ครับ
การลดหย่อนหรือช่วยเหลืออะไรที่ช่วยได้
ครับ
นะฮะเช่นไม่เก็บค่าวีซ่า
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต่อยาวไปเป็น1ปีนะครับ ลดหย่อนค่าจอดเครื่องบิน
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการช่วยเหลือในเรื่องของสินเชื่อ
ครับ
ให้คนที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะ เข้าขอรับสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนลงมาอะไรต่างๆเข้าถึงสินเชื่อได้นะครับอันนี้ก็ทำไป
อืม
แต่ว่าพร้อมๆกันไปเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการที่จะพยายามกระตุ้น
ครับ
ให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
ครับ
นะครับความจริง
เรื่องของการสัมมนาแหละครับท่านสัมมนาการประชุม
เอาคนก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมีสัมมนาด้วยก็คือว่า
อ่า
เราก็พยายามนะรณรงค์ด้วยแล้วก็วันหยุด
ครับ
นะครับต่อไปนี้ผมจะพยายามทำยังไงให้ได้หยุดยาวกัน
อืมอืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาหยุด3วัน4วัน5วันเนี่ยผมเห็นโอ้โห
ครับ
รถ ออกกันไปออกกรุงเทพกันไปแล้วคนมีความสุข
ออกนอกกรุงเทพกันเยอะแยะฮะ ครับ
นะครับคนมีความสุขเพราะนั้นก็พยายามบริหารจัดการ อย่างเดือนกรกฎาที่จะถึงนี่ก็จะมีการหยุดต่อเนื่องยาว5วัน
ครับ
ครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นก็หวังว่าจะช่วยกระตุ้นได้ ส่วนการประชุมสัมมนาเนี่ยภาคราชการก็มีมติของครม.
ครับ
ชัดเจนเลยนะครับว่าให้ปรับแผน นะครับที่เคยจะเดินทางไปต่างประเทศก็อยากให้มาจัดประชุมสัมมนาดูงานในประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็พยายามที่จะให้ กระจายออกไปให้ ทั่วตลอดทั้งปี
ครับ
มากกว่าที่จะไปกระจุกอยู่ช่วงใดช่วงหนึ่งส่วนใหญ่จะไปทำกันตอนใกล้ๆสิ้นปีงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม สิ้นปี ฮะ ก็
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะทำแล้วก็ขณะเดียวกันครับหน่วยงานที่เขารับผิดชอบโดยตรงในการส่งเสริมสนับสนุนการประชุมนิทรรศการเนี่ย
ครับ
นะครับก็กำลัง รณรงค์ในโครงการผมก็ไป เปิดมาเมื่อวันก่อนนะครับเพื่อที่จะเอา
ครับ
เรื่องของเส้นทางที่เขาแนะนำนะฮะหรือการประชุม เนี่ยเขาจะจัดเป็นกลุ่มๆเลยกลุ่มจังหวัดเช่นสมมุติว่าพิษณุโลกเพชรบูรณ์
ครับ ครับ
2 คืน3 วัน2 คืน 3วันจัดประชุมยังไงอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
จัดว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับ อืม ฮะ
ซึ่งก็น่าจะช่วยให้ทำให้ มีความคึกคักมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนนะครับที่เข้ามาร่วมในโครงการนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ
ครับ
บริษัทที่จัดการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแรมที่พักนะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะครับก็เป็นมาตรการสำคัญในระยะนี้นะฮะที่เราจะพยายามประคับประคองนะผมรู้ว่าธุรกิจท่องเที่ยวเขาเดือดร้อนมากพอสมควรแต่ว่าในขณะที่เรากำลังเจอวิกฤตนี้มันก็เป็นจังหวะเวลาโอกาส
ครับ สาหัส สาหัสกันมา ครับ
ที่เราควรจะต้องปรับตัวด้วย
ครับ
ปรับตัวก็คือว่า ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวตามปกติก็ น่าจะต้องมาฟื้นฟูกันบ้าง
อืม
นะครับน่าจะต้องฟื้นฟูกันบ้างความจริงหนึ่งในโครงการไทยเข้มแข็งเนี่ยก็คือว่า
ครับ
เราจะมีการทำในโครงการในเรื่องของ ติดไฟสว่าง สองทางแม่น้ำเนี่ย
ทั้งสองฝั่งเลย
นะครับทั้งสองฝั่ง
ครับ
แล้วก็ยาวไปถึงอยุธยา
โอ้โฮ
นะครับจริงๆเขาทำไล่ทำมาโดยลำดับนะครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยเกือบจะหมดแล้วแต่ว่าพอไล่ขึ้นไปทางเหนือนะฮะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็อาจจะมีลงไปด้วยเนี่ยนะครับเราก็จะติดตลอดทาง
ครับ ฮะ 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 ครับ
เพราะว่ามันก็มีความน่าสนใจนะครับผมดูตัวเลข ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ย นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเที่ยวในกรุงเทพน้อยลง
ครับ
เริ่มเที่ยวในกรุงเทพน้อยลงเริ่มใช้เวลาเริ่มใช้จ่ายในกรุงเทพน้อยลง
ครับ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าจริงๆกรุงเทพอย่างที่บอกมีอะไรอีกมากซึ่งบางทีเราไม่รู้
ฮะศิลปวัฒนธรรม
ศิลปวัฒนธรรมนะครับความสวยสดงดงามสองข้างแม่น้ำซึ่ง
ครับ
ความจริงทุกเมืองใหญ่ๆเนี่ยแม่น้ำมักจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญ
ครับ
นั้นการตัวอย่างของโครงการไทยเข้มแข็งก็คือว่าตรงนี้เราก็จะดูสองฝั่งแม่น้ำทำยังไงที่จะปรับปรุงส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยว
ครับ
โดยชมความงดงามของสองฝั่งแม่น้ำเนี่ย
ฮะ
มากยิ่งขึ้นแล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้ทั่วประเทศนะครับเพราะต้องยอมรับว่าแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยพอปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยกระจายแล้วก็เริ่มเสื่อมโทรมเหมือนกันพอคนไปเที่ยวมากๆจังหวะเวลานี้ก็ควรจะทำนะครับแม้กระทั่งธุรกิจ
กระจาย ครับ อืม อือฮึ
ที่พักอาศัยโรงแรมอะไรต่างๆนะครับเราก็จะต้องพยายาม
มีโอกาส
เน้นย้ำว่าช่วงนี้ปรับเข้ามาสู่
renovate ขึ้นมาหน่อย
ปรับปรุงขึ้นมาเราก็จะมีแรงจะพยายามดูช่องทางในการให้แรงจูงใจ
ครับ ครับ
นะครับอย่างเช่นสมมุตินะฮะที่พักเนี่ยถ้าทำแล้วปรับปรุงแล้วเนี่ยประหยัดพลังงานอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็อยากจะส่งเสริมให้ทำในจังหวะเวลาอย่างนี้
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของไทยเข้มแข็ง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นมาตรการที่เราโยงตั้งแต่มาตรการระยะสั้นไปสู่มาตรการระยะยาวแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่านอกเหนือจากการท่องเที่ยวโดยบุคคลโดยครอบครัวโดยการประชุมสัมมนาเนี่ยมันจะมีการท่องเที่ยวที่เป็น กระแสนะฮะ เชิงสุขภาพ
ครับ
เชิงนิเวศ
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งผมคิดว่าประเทศไทย มีศักยภาพสูงมาก
พร้อมที่จะทำ
ครับ
อืม กับเรื่องราวของการท่องเที่ยวในเรื่องของแผนโดยภาพรวมจริงๆแล้วครับท่านนายกคือท่านคิดว่า ระยะเวลาอีกนานไหมครับกว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเราจะกลับมาคึกคักฟื้นฟูได้เหมือนเดิม
ผมคิดว่าหลักก็ยังคงเป็นเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเขา มี ความลำบากอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็ธรรมดา
ครับ
นะฮะพอคนเริ่มไม่แน่ใจว่ารายได้ตัวเองมั่นคงแค่ไหนอาชีพตัวเองมั่นคงแค่ไหนเนี่ยก็ตัดค่าใช้จ่ายนั่นคือสาเหตุหลักที่เราเผชิญกับปัญหาเรื่องการส่งออกกับการท่องเที่ยวในขณะนี้แต่ว่าพอเขา
อืม ครับ
ดีขึ้นนะครับผมก็เชื่อว่าเขาก็จะสนใจแต่เราก็ต้องทำของเราให้ยิ่งดีขึ้นไปอีก
ครับ
นะฮะการปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวส่วนหนึ่งการแก้ปัญหาการเมือง
อืม
ทำยังไงให้ภาพข่าวที่เขาเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยมันเป็นเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีกลับไปเป็นรอยยิ้มนะฮะที่สยามเมืองยิ้มกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับแต่ว่า
ออกมาดี อืมสยามเมืองยิ้มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครับ
เราก็คาดหวังนะครับว่าในแง่ของเศรษฐกิจของโลกเนี่ยน่าจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นมาตั้งแต่ประมาณปลายปีนี้เช่นเดียวกัน
ตั้งแต่
ปลายปีนี้
คาดว่าน่าจะปลายปีนี้เป็นต้นไป
นะครับ ปลายปีนี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้า
ท่านนายกครับกับการพูดคุยกันในระดับรัฐบาลกับการยืนยันศักยภาพของประเทศไทยตรงนี้เราได้ดำเนินการยังไงไปแล้วบ้างไหมครับ
สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็จะไปดูในเรื่องของการเผยแพร่นะฮะคือทำการตลาดเนี่ยเราก็ทำต่อเนื่องแม้ในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ทำนะฮะวิธีที่เราทำก็คือว่าเราก็ไปร่วมในงานนิทรรศการต่างๆนะครับแล้วเวลาผมเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องส่งออกทั้งเรื่องลงทุนทั้งเรื่องท่องเที่ยวนะครับซึ่งเรามีศักยภาพทั้งนั้นนะครับ
อืม ครับ
เดินทางไปจีนในช่วงสัปดาห์หน้า
ครับ
นะครับผมก็จะต้องไปพูดคุยว่าทำยังไงเขาช่วยส่งเสริมให้คนเขากลับมาท่องเที่ยวหน่อยเพราะว่าเขาหายไปเยอะ
ซึ่งเดิมก็จีนก็ถือเป็นตลาดใหญ่
ตอนนี้ตลาดเอเชียหายไปเยอะ
อา
นะครับ ผมรู้สึกว่าตลาดเอเชียอ่อนไหวมากนะข่าวการเมืองก็อ่อนไหวข่าวเรื่องไข้หวัดใหญ่ก็อ่อนไหวนะครับแล้วก็ตลาดเหล่านี้ดู
โรคระบาดอืม
จะวูบวาบพอสมควร